ครับตอนนี้นะครับคณะคาราวานของ Fortuner ขับ นะครับ Fortuner Southern Group นะครับก็ได้เดินทางเข้ามาที่อำเภอเบตงแล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังจะออกเดินทางนะครับ เข้าสู่ประเทศมาเลเซียนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อกลับสู่ด่านชายแดนนะครับที่ อำเภอสะเดานะครับ
มีเบตงมาแล้วครับสามห่อร้อยครับ
ตอนนี้รถสมาชิกก็หลายคันนะครับ
ท่านใดสนใจครับสดๆร้อนๆครับ
จอดซ้อนกัน
จ่ายตังค์ด้วย
ขบวนยาวครับรถประมาณสิบเก้าคันนะครับ